สวัสดีค่ะ ดรเภสัชกรหญิงปารมิตาเจริญตาค่ะ ผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์เสริมอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอสิทธวีก่อนเลยนะคะ ที่มาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเราในวันนี้ค่ะ และในวันนี้ค่ะทางบริษัท Success More นะคะ ได้พัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ HyPronex ค่ะ ซึ่งตอบโจทย์ก้าวเริ่มต้นเพื่อสุขภาพที่ดีกว่ากับ เก้า วงล้อค่ะ แล้วเราจะต้องปฏิบัติตัวยังไงนะคะ เพื่อที่จะได้ทานอาหารที่มีสารอาหารที่ครบทั้ง เก้า วงล้อนี้นะคะ อย่างแรกในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะนะคะ มาดูกันนะคะในตัวแรกนะคะ ก็คือโปรตีนค่ะ จริงๆ โปรตีนเนี่ยเรารู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วนะคะ ว่าโปรตีนเนี่ยมันมาจากเนื้อนมไข่ใช่ไหมคะ แต่ว่านะคะโปรตีนเนี่ยสามารถหาได้จากแหล่งอื่น ๆด้วยนะคะ อย่างเช่นโปรตีนพืชนะคะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่นิยมมากๆเลยนะคะ เพราะว่าโปรตีนพืชเองเนี่ยมีในเรื่องของสารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกรดอะมิโนนะคะ วิตามินแล้วก็แร่ธาตุค่ะ ซึ่งโปรตีนพวกนี้นะคะที่สามารถพบได้เนี่ยก็คือในส่วนของโปรตีนจากถั่วเหลืองนะคะ โปรตีนจากถั่วลันเตาสีทอง โปรตีนจากเมล็ดฟักทอง แล้วก็โปรตีนจากข้าวค่ะ ซึ่งทั้ง สี่ ตัวนี้นะคะ จะผสมผสานกันนะคะทำให้เราได้รับโปรตีนที่ครบถ้วนค่ะ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อด้วยค่ะ และการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเนี่ยนะคะ ก็จะมีส่วนในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันอีกด้วยค่ะ ในส่วนของข้อดีของโปรตีนพืชนะคะ นอกเหนือจากมีวิตามินและก็แร่ธาตุที่ครบถ้วนแล้วนะคะ ยังมีในส่วนของเรื่องของการย่อยที่ง่ายนะคะ การดูดซึมที่ง่าย แล้วก็ผู้ที่ไม่สามารถรับประทานโปรตีนจากนมได้เนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะรับประทานโปรตีนพืชได้ แล้วก็ในคนที่รับประทานวีแกนด้วยนะคะ ก็โปรตีนพืชเนี่ยค่ะจะเป็นส่วนช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อที่สำคัญสำคัญของร่างกายได้เลยนะคะ ในส่วนต่อมาค่ะในส่วนของ amino acid หรือว่ากรดอะมิโนนะคะ การที่เรามีกรดอะมิโนเนี่ยนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้เช่นเดียวกันค่ะ กรดอะมิโนหลาย ๆ ตัวเนี่ยนะคะ จะต่อกันนะคะ แล้วก็กลายเป็นโปรตีนค่ะ และกรดอะมิโนที่สำคัญอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ที่เราชอบนำมาใช้กันเราเรียกว่า บี ซี เอ เอ ค่ะ หรือว่า Branch Chain Amino Acid นะคะ ในส่วนของ Branch Chain Amino Acid เองเนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วยกรดอะมิโนทั้งหมด สาม ชนิดรวมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิวซีน ไอโซลิวซีน แล้วก็แวลีนค่ะ ซึ่งช่วยในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ป้องกันในเรื่องของกล้ามเนื้อสลายด้วยค่ะ นอกเหนือจาก บี ซี เอ เอ นะคะ ก็ยังมีในส่วนของครีเอทีนค่ะ ครีเอทีนเนี่ยนะคะมาจาก amino acid ทั้ง สาม ตัวนะคะ ต่อกันเหมือนกันนะคะ ก็จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อเช่นเดียวกัน แล้วก็ลดในเรื่องของการสลายกล้ามเนื้อค่ะ จะเห็นได้ว่าทั้งในเรื่องของโปรตีน และก็กรดอะมิโนต่างๆเนี่ยนะคะ จะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะคะ อย่างที่คุณหมอสิทธวีกล่าวไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าการที่กล้ามเนื้อเราลดลงเนี่ยความแข็งแรงในร่างกายก็ลดลงเช่นเดียวกันค่ะ ต่อมาด้วยในส่วนของการบำรุงกระดูกค่ะ แน่นอนนะคะว่าหลังจากที่เราบำรุงกล้ามเนื้อแล้วนะคะ ก็จะส่งผลไปในเรื่องของการบำรุงกระดูกด้วย แล้วอะไรล่ะที่จะช่วยในเรื่องของการบำรุงกระดูกนะคะ ตัวแรกเลยคงหนีไม่พ้นในส่วนของแคลเซียมค่ะ เนื่องจากว่าแคลเซียมเนี่ยเป็นส่วนประกอบหลักในกระดูกของเรานะคะ แล้วก็เมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้นเนี่ยการดูดซึมแคลเซียมก็จะลดลงเรื่อยๆด้วยค่ะแคลเซียมที่ดีนะคะ ควรจะเป็นแคลเซียมที่ ไม่มีผลข้างเคียงค่ะ เนื่องจากว่าแคลเซียมในตัวเก่าๆก่อนหน้านี้ที่เราใช้กันมาอย่างยาวนานเนี่ยนะคะ พบว่ามีผลข้างเคียงต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะในเรื่องของการท้องผูกนะคะ หรือว่าไปสะสมในร่างกายมากเกินไปนะคะ ดังนั้นนะคะ นักวิทยาศาสตร์ค่ะ จึงมีการพัฒนาแคลเซียมในรูปแบบต่างๆออกมาค่ะ แคลเซียมที่อยากจะแนะนำก็คือแคลเซียม amino acid chelate ค่ะ ที่ช่วยในเรื่องของการดูดซึมที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ และนอกจากนี้ค่ะยังได้รับในส่วนของกรดอะมิโนเข้าไปด้วยอีกค่ะ ตัวต่อมาในเรื่องของการบำรุงกระดูกเนี่ยนะคะ ก็เป็นในตัวของแมกนีเซียมค่ะ ซึ่งเจ้าแมกนีเซียมเนี่ยนะคะ จะช่วยแคลเซียมในการดูดซึมค่ะ และนอกจากนี้นะคะ ยังมีส่วนช่วยให้กระดูกของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นอีกด้วยค่ะ และตัวสุดท้ายในเรื่องของการช่วยบำรุงกระดูกนะคะ ก็คือวิตามินดีค่ะ แน่นอนค่ะว่าวิตามินดีเนี่ยอาจจะได้รับจากในแดดนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าเราเนี่ยไม่สามารถที่จะเดินกลางแดดได้เป็นเวลานานๆอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นก็ต้องมีการรับประทานวิตามินดีเสริมเข้าไปด้วยนะคะ วิตามินดีเองเนี่ยนอกเหนือจากในเรื่องของการช่วยให้แคลเซียมดูดซึมได้ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็ยังมีส่วนช่วยในเรื่องของการกระตุ้นภูมิคุ้มกันได้อีกด้วยค่ะ และในส่วนของสมองและระบบประสาทนะคะ จะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันเนี่ยเราต้องใช้ทั้งสมองแล้วก็ใช้ระบบประสาทที่ดีในการทำงานถูกไหมคะ แน่นอนค่ะว่าการรับประทานอาหารที่มีส่วนช่วยในเรื่องของสมองและระบบประสาทเนี่ยมีอยู่มากมายนะคะ แต่ว่าตัวที่ดีหลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของกิงโกะไบโลบานะคะ หรือว่าสารสกัดจากใบแปะก๊วยนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าในท้องตลาดเนี่ยเราอาจจะได้รับประทานในส่วนของเมล็ดแปะก๊วยใช่ไหมคะ แต่ว่าต้องบอกว่าสารสำคัญเนี่ยมันอยู่ในใบนะคะ ไม่ได้อยู่ในเมล็ดนะคะ เพราะฉะนั้นก็การที่เราจะกินใบแปะก๊วยเข้าไปเนี่ยก็เป็นเรื่องค่อนข้างยากเนาะ เพราะฉะนั้นก็ลองมาทานเป็นสารสกัดดีกว่านะคะ ในส่วนของสารสกัดจากใบแปะก๊วยนะคะ จะช่วยให้ในระบบประสาทของเราแล้วก็ระบบสมองของเราเนี่ยทำงานดีขึ้น เนื่องจากว่ามีการไหลเวียนของเลือดเนี่ยนะคะ ได้ดีขึ้นค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีการศึกษาที่พบว่าเจ้าใบแปะก๊วยเนี่ยสามารถช่วยในเรื่องของคนที่เป็นอัลไซเมอร์ได้ด้วยนะคะ เพราะว่าช่วยเพิ่มความทรงจำของเขาให้คืนกลับมาแล้วก็ดีขึ้นได้อีกด้วยค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือสารสกัดจากพรหมิค่ะ เจ้าตัวพรหมิเนี่ยนะคะ ถือว่าเป็นยาอายุรเวทเลยนะคะ ในต่างประเทศมีการใช้ในการรักษาร่วมกันกับคนที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ด้วยค่ะ และเขายังมีสารสำคัญของแบคโคปาเนี่ยนะคะ ที่ช่วยในเรื่องของการเพิ่มความจำนะคะ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกสบายแล้วก็ผ่อนคลายยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ต่อมานะคะก็คือในเรื่องของระบบทางเดินอาหารแล้วก็ลำไส้ค่ะ ร่างกายเราเนี่ยจะดีได้นะคะ ต้องเริ่มต้นจากระบบทางเดินอาหารก่อนเลยนะคะ และจะทำยังไงในเรื่องของการช่วยปกป้องแล้วก็บำรุงในเรื่องของระบบทางเดินอาหารได้นะคะ แน่นอนค่ะ เรารู้กันเป็นอย่างดีแล้วว่าจะต้องทานไฟเบอร์ใช่ไหมคะ แล้วไฟเบอร์เนี่ยจะต้องทานเยอะแค่ไหนนะคะ มีงานวิจัยบอกว่าเราจะต้องทานไฟเบอร์ให้มากถึง ยี่สิบห้า กรัมต่อวันนะคะ ก็ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ก็อาจจะต้องทานกล้วยประมาณสัก สิบถึงสิบสอง ลูกเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งค่อนข้างที่จะยากมากเลยนะคะ วันนี้นะคะเราได้ใส่สารสกัดนะคะ ที่เป็นสารสกัดจากสับปะรดนะคะ แน่นอนว่าสับปะรดช่วยในการย่อยแล้วนะคะ แล้วก็ยังช่วยในการขับเคลื่อนนำอุจจาระออกมาจากลำไส้เราอีกด้วยค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือไฟเบอร์จากกัวกัมค่ะ เจ้าไฟเบอร์จากกัวกัมเนี่ยมีงานวิจัยมากมายเลยนะคะ ในต่างประเทศนะคะ เขาบอกว่ากัวกัมเนี่ยนะคะ สามารถช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งลำไส้ได้นะคะ เพราะว่าเขาช่วยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ขจัดสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกาย ออกจากในระบบการขับถ่ายของเราเนี่ยแหละค่ะ และจากในเรื่องของระบบทางเดินอาหารและลำไส้ค่ะ พูดถึงไฟเบอร์ไปแล้วนะคะ ตัวต่อมาที่จะพูดถึงเลยก็คือในเรื่องของพรีไบโอติกนะคะ เจ้าพรีไบโอติกเนี่ยนะคะ ถือได้ว่าเป็นอาหารของโปรไบโอติกนะคะ คนเราเนี่ยยังชอบทานอาหารที่มีความแตกต่างกันไปใช่ไหมคะโปรไบโอติกหรือว่าจุลินทรีย์ตัวดีในร่างกายของเราเนี่ยก็ชอบทานอาหารที่แตกต่างกันเหมือนกันนะคะ แต่แน่นอนค่ะว่ามีตัวหนึ่งนะคะที่เรียกได้ว่าเป็นพรีไบโอติกที่โปรไบโอติกหลายๆตัวชอบทานนะคะ นั่นก็คือ เอ็กซ์ โอ เอส นั่นเองค่ะ เอ็กซ์ โอ เอส นะคะ หรือ ไซโลโอลิโกแซคคารายค่ะ ตัวนี้นะคะนอกจากจะเป็นไฟเบอร์นะคะที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการขับถ่ายแล้วนะคะ เขายังทำให้แบคทีเรียในร่างกายแบคทีเรียตัวดีของเราเนี่ยนะคะเจริญเติบโตได้ดีอีกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าพวกบิฟิโดแบคทีเรียมนะคะ หรือว่าแลคโตบาซิลัสเองค่ะ และในช่วงนี้นะคะ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ทำให้ทุกคนเนี่ยหันมาสนใจในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันกันมากยิ่งขึ้นนะคะ และสารสกัดที่มีส่วนช่วยในเรื่องของการสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ ตัวแรกที่อยากจะแนะนำเลยก็คือวิตามินซีค่ะ แน่นอนเราทานวิตามินซีกันมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ แต่ว่าวิตามินซีเองเนี่ยนะคะ มีส่วนช่วยในการทำให้เม็ดเลือดขาวของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ การที่เม็ดเลือดขาวแข็งแรงเนี่ยก็สามารถที่จะดักจับเจ้าพวกสิ่งแปลกปลอมในร่างกายนะคะ แล้วก็ขจัดออกไปได้ง่ายขึ้นค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือสารสกัดจากเบต้ากลูแคนค่ะที่มาจากยีสต์นะคะ ถามว่าทำไมต้องเน้นในเรื่องของมาจากยีสต์เพราะว่าสารสกัดที่มาจากยีสต์เนี่ยนะคะจะมีเบต้ากลูแคนที่เป็นโครงสร้าง หนึ่งสามหนึ่งหก นะคะ ซึ่งมีงานวิจัยพบว่าจะช่วยในเรื่องของกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายได้ดีกว่าโครงสร้างอื่นๆค่ะต่อในเรื่องของระบบหัวใจนะคะ เพราะว่าเป็นระบบหลักๆในร่างกายเราเลยนะคะ การที่เรารับประทานสารต่างๆที่มีฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระค่ะ ก็จะมีส่วนที่ช่วยในเรื่องของการป้องกันความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดและหัวใจนะคะ โรคหลอดเลือดและหัวใจที่สำคัญสำคัญที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีเนาะ ก็ในเรื่องของหัวใจวายใช่ไหมคะ เบาหวานความดันไขมันพวกนี้นะคะ ต่างเป็นความเสี่ยงที่ทำให้เกิดในเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดทั้งนั้นนะคะ แล้วสารสกัดอะไรบ้างที่จะช่วยในเรื่องของโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ตัวแรกเลยนะคะก็คือวิตามิน อี ค่ะ เนื่องจากว่าวิตามิน อี เนี่ยนะคะมีการใช้มาอย่างยาวนานแล้วนะคะ แล้วก็มีงานวิจัยหลากหลายงานเลยนะคะ ทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศไทยนะคะ ที่บอกว่าเจ้าวิตามิน อี เนี่ยค่ะช่วยในการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและก็หลอดเลือดค่ะ แน่นอนว่าเราไม่สามารถที่จะทานวิตามิน อี ได้ในปริมาณที่เยอะๆอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นการทานในปริมาณที่เหมาะสมนะคะ นั่นแหละค่ะจะเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ แล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและก็หลอดเลือดค่ะ ตัวต่อมานะคะก็คือสารสกัดจากงาดำค่ะ สารสกัดจากงาดำนะคะ มีส่วนช่วยในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ เรียกได้ว่าเป็น super antioxidant อย่างหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ ที่ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะลดการอักเสบได้ค่ะ นอกเหนือจากนี้ค่ะในทางต่างประเทศนะคะ ยังมีการใช้สารสกัดจากงาดำนะคะ ร่วมกันกับยาในการรักษาคนไข้นะคะ ที่เป็นในโรคของความดันเบาหวาน แล้วก็ไขมันในเลือดสูงได้อีกด้วยค่ะ นอกเหนือจากนี้นะคะ ในเรื่องของวิตามินและแร่ธาตุที่ใส่เข้าไปในสูตรนะคะ ก็ใส่วิตามินเข้าไปมากถึง สิบสาม ตัวนะคะ แล้วที่บอกว่าอร่อยแล้วเนี่ยนะคะ บางคนอาจจะมีความกังวลในเรื่องของน้ำตาลนะคะ ในส่วนประกอบของไฮโปรเน็กเนี่ยนะคะ มีการใส่น้ำตาลที่เป็นหญ้าหวานนะคะ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าในคนที่เป็นเบาหวานนะคะ ก็สามารถที่จะทานได้นะคะ แล้วก็คนที่ชอบทานน้อยเนี่ยก็ต้องบอกว่าไฮโปรเน็กเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนค่ะ แล้วก็ในเรื่องของค่าไขมันนะคะ ก็ต้องบอกว่าสามารถเคลมเป็น no fat ได้เลยนะคะ และจากสารสกัดทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ ก็ถูกรวบรวมอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อว่าไฮโปรเน็กค่ะ อย่างที่บอกว่าในไฮโปรเน็กเนี่ยนะคะ มีสารสกัดของโปรตีนพืชนะคะ มากถึง สี่ ชนิดเลยนะคะ ก็ทำให้ได้ค่าโปรตีนที่สูงมากนะคะ ในหนึ่งซองค่ะ ได้รับโปรตีนมากถึง สิบแปด กรัมเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยนะคะ ได้รับวิตามินและก็แร่ธาตุที่ค่อนข้างสูงด้วยนะคะ นอกเหนือจากในเรื่องของโปรตีนที่สูงแล้วนะคะแคลเซียมเองเนี่ยนะคะก็สูงเช่นเดียวกันนะคะ จากการไปตรวจโภชนาการมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็พบว่ามีแคลเซียมมากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ แล้วไฮโปรเน็กเหมาะกับใครบ้างนะคะ ต้องบอกว่าไฮโปรเน็กเนี่ยนะคะ เหมาะกับทุกเพศนะคะ แล้วก็ทุกคนที่ต้องการจะเตรียมตัวเตรียมความพร้อมเข้าสู่วัยที่อาจจะเกิดปัญหาในเรื่องของ หก ระบบทางร่างกายที่ได้บอกไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หรือผู้ที่ต้องการเสริมสร้างสมรรถภาพทางร่างกาย หรือผู้ป่วยที่ต้องการที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงนะคะไฮโปรเน็กซ์ก็เหมาะสมค่ะ ค่ะ ในช่วงต่อไปนะคะ เดี๋ยวไปพบกับการวัดความแข็งแรงของกล้ามเนื้อกันนะคะ แต่ว่าสำหรับในช่วงนี้นะคะ ก็หวังว่าทุกๆท่านนะคะ จะได้รับข้อมูลของไฮโปรเน็กซ์ไปอย่างแน่นๆเลยนะคะ สำหรับวันนี้ปิ่นขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ